สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ดวงครึ่งปีหลัง 2566 โสดหรือพบรักของคนที่อยู่ในตำแหน่งราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะคะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคนแต่ละวันเนาะ คุณราศีกันย์นะคะ หรือว่าคุณลัคนากันย์ที่เกิดวันจันทร์ เราจะร้อยเรื่องราวไปจนถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์เลย ดังนั้นค่อยๆฟังไปนะคะ เราจะมีพลังงานรวมด้วย แล้วก็แยกเป็นคนแต่ละวันนะ จะได้เจาะดวงกันไปทีละคนนะคะ แน่นอนค่ะ มันไม่มีทางตรงกับคุณได้หรอก เพราะว่าบางทีพลังงานเนี่ย มันก็อาจจะ เชื่อมโยงคุณแค่ไม่กี่บรรทัด ไม่กี่คำพูดนะคะ บางคนก็ตรงตลอดทั้ง พลังงานครึ่งปีหลัง บางคนก็ไม่ได้ตรงนะ ดังนั้นเปิดใจกว้างๆค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงรวม ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาคำนวณนะ ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งด้วย ดังนั้นค่อยๆฟังนะ เรามาเริ่มที่คนที่เกิดในกลุ่มชาวราศีกันย์หรือว่าลัคนากันย์ที่เกิดวันจันทร์กันก่อน ถ้าถามว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ภาพรวมความรักในช่วงครึ่งปีหลังโสดหรือพบรัก ต้องบอกแบบนี้ค่ะ คนวันจันทร์เนี่ยมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักเนาะ แต่พลังงานของความรักของคนวันจันทร์น่ากังวลใจตรงที่มันเหมือนมาเร็ว ไปเร็ว หรืออาจจะได้พบเจอความรักในที่ที่มันเหมือนกับว่า มีการ สวนเสเฮฮา สังสรรค์ ดื่มกิน มันก็ทำให้เราสปีกสปาร์กกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในยามค่ำคืน ยามราตรี one night stand อาจจะต้องระวัง หรือว่าอาจจะได้รักกับคนที่ทำงานในภาคกลางวันภาคกลางคืน หรือคนที่มีอาชีพกลางคืนนะคะ อาจจะเป็นนักดนตรี นักร้อง อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ คือคุณจะได้คบหากับคนที่ ทำงานในภาคกลางคืน เราทำกลางวันเขาทำกลางคืน มันจะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ แต่มันเหมือนกับว่ายังเป็นความรักที่อาจจะไม่แน่นอนในช่วงครึ่งปีหลังนี้มันอาจจะไม่แน่นอน แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าพลังงานไม่ได้บอกว่าคนวันจันทร์จะต้องอับเฉาทุกคน คุณอาจจะเจอความรักกับคนที่มีอาชีพทำงานในช่วงภาคกลางคืนเนี่ย แล้วคุณอาจจะสมหวังก็ได้ บางคนอาจจะไม่สมหวังก็ได้ แต่พลังงานมันจะวนเวียนอยู่แบบนี้ แต่สิ่งที่คนวันจันทร์จะต้องระวังในช่วงครึ่งปีหลังก็คือ ในเมื่อเราพบเจอพลังงานแบบนี้ความต่างของเราเวลาที่ต่างกันนะคะ มันจึงทำให้ความรักมันไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ การคบหา การใช้เวลา การจูนกัน มันเหมือนเราอยู่กลางวันเขาอยู่กลางคืนแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีเรื่องราวที่เราอาจจะไม่เข้าใจกันค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ว่ารักปุ๊บจบไว หรือรักแบบชั่วข้ามคืนอาจจะมีแบบว่าหลงไหลได้ปลื้มนะคะ หลงมากรักมากก็อาจจะแบบจนทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองอันนี้ต้องระวังนะ ถามว่ามีความรักไหมมีแต่ความรักจะมาในรูปแบบของการ ได้พบรักที่จะมีอุปสรรคเยอะว่างั้นเถอะนะคะหรือว่าอาจจะเป็นพลังงานที่เราหลงเขาหึงเขามากจนเกินไปด้วยนะ ถ้าถามว่า คนวันจันทร์เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอะไรระมัดระวังความรักแล้วต้องดูให้ลึกซึ้งว่าเขาอ่ะไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของนะหรือว่าเขาไม่ใช่หว่านเสน่ห์ไปทั่วแล้วเราก็เป็นหนึ่งในผู้ที่โดนหว่านเสน่ห์ต้องระวังสีดึงดูดความรักนะคะคือสีดำคุณต้องใช้สีดำหรือม่วงดำนะคะเป็นสีมีเสน่ห์ดึงดูดความรักความสัมพันธ์ได้ดีนะแต่คนวันจันทร์แนะนำนะคะ ต้องระมัดระวังความรักนะ บางทีคุณอาจจะเป็นฝ่ายไปเจอคนที่เจ้าชู้มากๆก็ได้มันเหมือนกับมีพลังงานที่ยังไม่ค่อยสมพงษ์สัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะคะแต่ไม่ต้องกังวลค่ะคุณอาจจะเจอเกณฑ์อื่นความรักแบบอื่นนะคะต่อมาค่ะราศีกันลัคนากันคนที่เกิดวันอังคารนะคะความรักของคุณนะคะวันอังคารต้องยอมรับว่าคุณอาจจะพบเกณฑ์ความรักจากสายการงานการลงทุนการทำธุรกิจการไปประชุมสัมมนาการไปทำกิจกรรมเสริมจากที่คุณมีอยู่ไปเรียนรู้อะไรเสริมก็จะเจอมิตรภาพใหม่ๆคนหน้าใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆแล้วกลายเป็นความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะตัวของคุณอะอยากเขาเรียกว่าบางครั้งอะอยากมีความรักที่เกื้อกูลสนับสนุนกันแล้วถ้าคุณได้เจอคนที่มีความคิดชอบอะไรเหมือนกันมันก็จะคลิกกันลงตัวเนาะที่ผ่านมานะคะความรักของคุณอาจจะไม่สมหวังเพราะว่า พอเราอยู่ด้วยกันนะความต่างมันเยอะเขาคิดอย่างเราคิดอย่างแต่ครั้งเนี้ยจะเจอคนที่มีความคิดคล้ายคลึงกันรูปแบบความชอบบางทีอาจจะคนละสายงานแต่เราดันมาเจอกันในกิจกรรมวิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยมันชอบมันมีส่วนหนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็จะคบกันได้มีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะและเป็นความรักที่ เป็นกัลยาณมิตรใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆคนหน้าใหม่ๆที่เป็นมิตรภาพที่ดีค่ะดีใจด้วยนะคะสีดึงดูดความรักของคนวันอังคารรอบนี้เป็นสีส้มกับสีน้ำเงินนะคะลองดูซิว่าแต่งแต้มตัวเองด้วยสีส้มสีน้ำเงินเสื้อผ้าอาภรณ์ในวันที่พบเจอความรักจะช่วยทำให้ความรักเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้เราดูมีออร่าดูมีราศีเสริมดวงความรักนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะคนที่เกิดวันพุธนะคะคนราศีกันลัคนากันที่เกิดวันพุธ คุณลืมความรักเก่าได้แล้วหรือยังต้องถามแบบนี้ก่อนเพราะว่าคนวันพุธยังติดกับดักความรักอยู่นะคะยังคงไม่อยากที่จะเผชิญหน้ากับความรักความสัมพันธ์ยังกลัวว่าความรักอ่ะ เดี๋ยวเขาเรียกว่าพอมีความรักใหม่แล้วอ่ะมันก็ไม่ดีอีกเจ็บช้ำน้ำใจตอนเนี้ยเหมือนกับคนวันพุธอยากพักใจมากกว่าเนาะอยากพักใจอยากทำสิ่งที่ชอบอยากใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขอยากทำอะไรคนเดียวนะคะอาจจะยังไม่อยากพร้อมมีใครแล้วถ้าคุณยังคงติดกับดักความรักยังติดอดีตอยู่คนรักเก่าจากไปแล้วแต่คุณยังเฝ้าคิดถึงรอคอยการกลับมาอยู่นั่นหมายความว่าคุณรอเกินแน่ๆเป็น แม่สายบัวรอเกอร์แน่ๆไม่มีเกณฑ์ที่จะความรักเก่ากลับมาคุณจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวเนาะดังนั้นคุณสู้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตและเริ่มต้นกับรักใหม่ซึ่งคุณต้องปลดล็อกตัวเองก่อนจริงๆแล้วอ่ะเกณฑ์รักใหม่เนี่ยมันก็ตามฐานเนาะของคนที่เกิดราศีกันลัคนากันความรักของคุณจริงๆมันจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นชักประมาณเดือน11ไปแล้วอ่ะ นั้นช่วงเวลานี้ถ้าคุณเพิ่งมาเจอเนาะช่วงเวลานี้ให้คุณ เขาเรียกว่าฟื้นฟูหัวใจแล้วกันอย่ากลัวการมีความรักแล้วก็จะพบเจอความรักที่ดีในรอบหน้าอย่างแน่นอนค่ะสีมงคลสีเสริมดวงความรักของคนวันพุธนะคะเป็นสีครามเป็นสีฟ้าครามสีม่วงครามนะคะจะดีที่สุดค่ะต่อไปค่ะราศีกันลัคนากันคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ คิดมากเรื่องความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าเป็นคนรักใครแล้วทุ่มเทใช่ไหมถ้าเป็นแบบนั้นนะคะคุณน่ะจะมีเกณฑ์พบเจอความรักแต่คุณเป็นคนติดคิดมากแล้วก็เราแวดระวังตลอดจนกลายเป็นว่าคุณมีคนเข้ามาคุณเลือกที่จะพูดคุยนานเกินอ่ะจนบางคนที่เขามาจีบคุณอาจจะรอไม่ไหวแล้วหายไปทีละคนสองคนนะดังนั้นคุณมีเกณฑ์คนรักเข้ามาแต่คุณเลือกนานเลือกยากแต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการตัดสินใจของเรามันอาจจะทำให้ใครสักคนไม่รอคอยแต่ก็ดีนะถือว่าถ้าเขารอไม่ได้ต่อไปคบกันเขาก็อาจจะไม่รออะไรเลยก็ลองดูค่ะคุณมีเกณฑ์มีคนเข้าหาตลอดนะแต่ว่าเป็นคนเลือกมากแล้วก็เลือกเยอะค่ะจึงทำให้ คนวันพฤหัสอาจจะเป็นคนตัดสินใจคบคนยากแล้วก็มีสเปคสูงไม่ดีก็ไม่เอาก็อยู่เป็นโสดแบบนี้ดีกว่ามีแล้วเราต้องมาเจ็บช้ำน้ำใจภายหลังนะคะดังนั้นชอบที่จะอยู่คนเดียวถ้าไม่มีใครเหมาะสมในมุมมองของเราเรามีคุณสมบัติสูงเรามีกำแพงเมืองจีนที่สูงมากนะ ดังนั้นคนวันพฤหัสนะคะมีคนคุยแต่ตัวเองคุณสมบัติในการเลือกคนน่ะค่อนข้างยากแล้วก็ซับซ้อนนะคุณวันพฤหัสขาสีดึงดูดความรักความสัมพันธ์รอบนี้นะคะเป็นแนะนำว่าเป็นสีขาวหรือว่าขาวอมม่วงจะได้จะสวยจะเสริมดวงนะคะต่อมาค่ะคนราศีกันลัคนากันนะคะที่เกิดวันศุกร์ค่ะคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะแต่เป็นความรักในรูปแบบของ อาจจะได้พบเจอความรักที่เกี่ยวกับด้านกฎหมาย คนทำงานด้านกฎหมายหรือคนใช้กฎหมายศาลอัยการทนายนะคะผู้พิพากษาหรือว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ใช้กฎหมายเป็นหลักคุณโดยใช้กฎหมายปกครองอย่างเงี้ยค่ะเช่นตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เจ้าหน้าที่สรรพากรอย่างเงี้ยหรือว่าเจ้าหน้าที่ ที่ตรวจสอบบัญชีอะไรแบบนี้ค่ะคือคนที่ใช้กฎหมายในการ คนที่ทำงานภาคที่ต้องใช้องค์ความรู้ด้านกฎหมายเนี่ยค่ะคุณอาจจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์กับคนที่ทำงานในเกณฑ์นี้นะคะและเป็นความรักที่ เขาเรียกว่าเป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะเป็นความรักที่มองโลกตรงไปตรงมาอยากมีเหตุและผลนะคะถ้าไม่ใช่ถ้าสมมติมีคนเข้ามาในดวงถ้าไม่ใช่คุณปฏิเสธเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแต่ถ้าใช่คุณก็ตัดสินใจคบเลยก็เป็นพลังงานที่ดีค่ะมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะในกลุ่มก้อนของคนใช้กฎหมายเนาะผู้เรียนรู้หรือผู้ใช้กฎหมายเกี่ยวพันในด้านสายงานนะคะคนวันศุกร์ค่ะแนะนำสี เสริมดวงความรักนะคะสีนั้นคือสีเขียวนะคะกับสีเหลืองจ้าต่อมาค่ะชาวราศีกันลัคนากันคนที่เกิดวันเสาร์นะคะดีใจด้วยกับดาวค้างฟ้าอย่างคุณนะคะเลอค่าเลอเลิศเสน่ห์ล้นนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าพลังงานของคุณมีดาวล้อมเขาเรียกว่าดาวล้อมเดือนกันเลยทีเดียว ตัวของคุณจะมีความรักมารอบทิศรอบทางไม่ว่าจะเป็นรักออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นรักทั้งทางตรงหรือทางอ้อมทางโซเชียลหรือการพบเจอพบหน้าตัก eye contact คุณจะได้คือคุณจะเป็นดวงมีเสน่ห์มากๆจากนี้ไปจนถึงครึ่งปีเลยแล้วเสน่ห์แบบว่าเสน่ห์ล้นๆเลยนะดีไม่ดีคุณอาจจะพบเจอความรักในถ้าอาจจะประมาณถ้าให้เร็วสุดเนี่ยก็น่าจะประมาณ จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วคุณอาจจะต้องพบเจอความรักภายในครึ่งปีนี้ด้วยซ้ำนะคะเพราะคุณมีเสน่ห์มากๆจะมีคนเข้ามาสนใจของคุณมากขึ้นอยู่กับคุณค่ะว่าจะชอบหรือจะเลือกคบใครนะคะบางครั้งพอมีความรักมากๆคุณกลายเป็นคนที่บอกโอ้ฉันยังไม่อยากเลือกอ่ะเดี๋ยวฉันขอคุยไปเรื่อยๆก่อนแล้วไปอาจจะคบใครจริงจังก็เป็นปีหน้าแต่ตอนนี้ขอคุยทำความรู้จักกับทุกๆคนเราไม่ได้เจ้าชู้นะแต่เราดูว่าใครสม่ำเสมอเราก็อาจจะมองคนนั้นเป็นคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเราคือคุณจะให้สถานะทุกคนเป็นเพื่อน ตัวของคุณจะมีพลังงานความรักที่ดีค่ะมีดวงเจิดจรัสมีดาวประดับที่ดวงนั้นหมายความว่ามีออร่ามีเสน่ห์มีน้ำเมตตามีเกณฑ์พบเจอความรักเป็นดวงเนื้อหอมนะคะมีเกณฑ์พบเจอความรักอย่างแน่นอนนะคนที่เกิดวันเสาร์สีมงคลเสริมดวงความรักคือสีม่วงกับสีขาวนะคะต่อไปค่ะราศีกันลัคนากันคนที่เกิดวันอาทิตย์จ้ะวันอาทิตย์ขาคุณได้พบเจอเนื้อคู่นะมีเกณฑ์ได้พบเจอเนื้อคู่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะเนื้อคู่ของคุณนะมาจากฟ้าลิขิตหรือว่ากรรมสัมพันธ์ที่เราอาจจะสะสมสร้างกันมาแคล้วคลาดกันไปคาดกันมาแต่ว่าพบปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอความรักครั้งนี้แล้วนะคะเป็นความรักที่ผูกสัมพันธ์กันมาชาติ ชาติภพอะไรแบบนี้ ถ้ามีความเชื่อด้านนี้จึงคุณก็จะได้เจอดังนั้นใครก็ตามที่ขอพรความรัก ใครก็ตามที่มีเกณฑ์บุญสัมพันธ์ คุณจะได้พบเจอความรักจากเนื้อคู่ค่ะ และเป็นความรักที่มีเกณฑ์ที่จะได้คบหากันยาวๆแบบเรียนรู้ดูใจศึกษากันไปนานๆเลยนะคะ ดีไม่ดีอาจจะเป็นคนต่างชาติคุณถึงขั้นอาจจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับเขาเลยก็ได้นะคะ นี่คือภาพรวมของคนวันอาทิตย์ สีเสริมดวงความรักคนวันอาทิตย์นะคะ เป็นเฉดสีเขียวอ่อนกับสีส้มอ่อนนะคะ นี่คือเสริมดวงความรักค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องตรง ทุกคนมีสิทธิ์เจอพลังงานความรักในรูปแบบอื่น เพียงแต่ว่ามันก็แค่พลังงานช่วงจังหวะหนึ่งที่พยายามสื่อสารผ่านการพยากรณ์เท่านั้น ดวงของคุณในความเป็นราศีกันลัคนากันยังมีมากมาย วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอุ้ยมากมายไก่กองที่จะเจอความรักเกณฑ์อื่น อันนี้คือการยกตัวอย่างหวังว่าพลังงานเหล่านี้ถ้าเป็นเรื่องดีๆขอให้เกิดขึ้นกับคุณก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ไว้พบเจอความรักดวงรายเดือน หรือว่าดวงครึ่งปีหลังได้ใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ